การแก้ไขปัญหา อากาศร้อนในหมูขุน นะครับก็ ไม่มีปัญหาเรื่อง พื้นที่ ก็ อาจจะทำสัวมน้ำนะครับ ให้ หมูได้มีพื้นที่ในการ ระบายความร้อนด้วยตนเองครับก็คือการนอนแช่ แล้วก็ให้ความร้อนถ่ายเทออกไปจาก ร่างกาย นะครับอันนี้เป็น คอกหมูขุน ตัวไหนที่ร้อนก็จะเลือกระบายความร้อน ด้วยการไปนอนแช่น้ำนะครับจนกว่าตัวจะเย็น จึงจะขึ้นมานอนอยู่บนพื้นที่ ต่อไปมันก็จะเป็นพื้นที่แห้งนะครับตอนนี้ก็ ประมาณ เที่ยง นะครับห้าโมงถึงเที่ยง นะครับอากาศเริ่มร้อนขึ้นโดยธรรมชาติ นะครับ อันนี้คือ วิธีระบายความร้อนในคอกหมูขุนนะครับพ่อพันธุ์ ครับเราก็สามารถจำลอง คอกหมูขุน นะครับนำมาเป็น รูปแบบการระบายความร้อน ให้กับ พ่อพันธุ์ นะครับ ซึ่ง จะไม่มีปัญหาเรื่อง ความร้อน สะสมในร่างกายเพราะว่าพ่อพันธุ์จะเลือก ที่จะนอนแช่น้ำหรือนอนข้างบน ตามความต้องการ นะครับซึ่งเราสามารถ สร้าง สภาพแวดล้อมพวกนี้ให้กับ ตัวหมูได้ ครับ อันนี้คือ สัวมน้ำท้ายคอก สำหรับพ่อพันธุ์ นะครับตอนนี้เย็นแล้วก็ ออกมานะครับ อากาศร้อนแต่หมูไม่ร้อน เพราะมี อ่างน้ำส่วนตัว